เช็คลิสต์คนดังระดับโลกย้ายประเทศ ฮอลลี่ เบอร์รี่ ย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสเมื่อคบหาและแต่งงานกับนักแสดงฝรั่งเศส โอลิเวียร์ มาร์ติเนส ริอันนา ย้ายจากบาร์เบโดสในแคริบเบียนมายังลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะทำตามความฝันด้านดนตรี หลังจากมีแมวมองไปพบเธอที่บาร์เบโดส สการ์เลต โจแฮนสัน เมื่อไม่มีงานแสดงในฮอลลีวูด สการ์เลต โจแฮนสัน ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในกรุงปารีส เมืองที่เธอรักที่สุดในยุโรป ทอม ฟอร์ด ด้วยหน้าที่การงานทำให้ทอม ฟอร์ด ย้ายจากนิวยอร์กมาอยู่ที่มิลาน อิตาลี โซเฟีย คอปโปลา เธอมีไร่ไวน์ในแคลิฟอร์เนีย มีวิลล่าในอิตาลี มีทาวน์เฮาส์ในนิวยอร์ก แต่บ้านถาวรของเธออยู่ที่กรุงปารีส บ้านเกิดของสามีโตมัสมาร์ นาตาลี พอร์ตแมน เกิดที่อิสราเอล และเธอก็ย้ายมาสหรัฐตอนอายุสามขวบ ตามบิดาที่มาเรียนหมอ เซอร์เกย์ บริน ผู้ร่วมก่อตั้ง Google เกิดที่กรุงมอสโก เขาย้ายมายังกรุงเวียนนา ตามด้วยกรุงปารีส ก่อนที่จะมาอเมริกาในที่สุด ซีซ่า มิลัน นักฝึกสุนัขระดับโลก ซีซ่า มิลัน เติบโตในเม็กซิโก ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เขาลักลอบข้ามพรมแดนแบบผิดกฎหมายมายังสหรัฐ โดยมีเงินเพียง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ติดตัวมา คริสเตียนา อเมนปู พิธีกรรายการข่าวชื่อดัง เกิดในกรุงลอนดอน ใช้ชีวิตวัยเด็กในอิหร่าน ก่อนที่จะย้ายครอบครัวกลับมาอังกฤษอีกครั้ง เมื่อเกิดการปฏิวัติในอิหร่าน